ครับผมจอร์จานชัย
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็2 เดือนได้
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ร้านชัย
ก็อยู่ที่เดิมเนาะที่นครเลยแล้วไฟต์นี้มีใครเป็นคู่บังคู่ซ้อมเรามั่ง
ครับ ก็มีพี่ยอดพวกพี่เพชรพี่จอมอะไร
ก็เพื่อตัวใหญ่ในค่ายช่วยกัน ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
17
เราสูงเท่าไหร่
170
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
60
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยเขา
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเพชรก้า เคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
อันนี้ครั้งแรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามายังเขามวยสไตล์
ศึกษาแล้ว ก็ฝีมือก็ได้เขาก็ได้
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์ครับดูบนเวทีครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราก่อน เดี๋ยวค่อยแก้ไขอาวุธเขาบนเวที
ครับ
ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
ช่อง7
ก็คือที่นี่เนาะวันนั้นต่อยกับ
จอมโหดวีเคเขาใหญ่
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไปวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
122
122วันนี้มาต่อยก็เวทเดิมเลยเมื่อเช้านี้สอบหนักยัง
ก็เกินจุดสี่ครับ
เกินอยู่.4ก็คือเหมือนมาขยับร่างกายตอนเช้า
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่าย
ครับ
ไฟต์เราคุมมากี่กิโลครับ
ก็4 กิโลครับ
เราต่อยมวยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
60ได้
เราคนจังหวัด
นครศรีธรรมราช
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวใต้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับและ FC บรรยายทุกคนในเป็นนี้ด้วยผมให้ทำให้เต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ขอจอโชคดีนะขอบคุณมากครับ